สงสารเราหน่อย เออสงสารเราหน่อยให้มันชุบเราหน่อยชุบเราหน่อยไอ้ด้า
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อนโอ๊ย
ตายพอดี
เฮ้ยมันขังเราอะ
แกแล้วกดผิดเผลอกดเข้าเฟซ
ค่ะก็ วันนี้เราเราเราสร้าง <coughs> สร้างห้องไหมคะพี่
เดี๋ยวเราสร้างให้
อยากโดนอยากโดนสองลุมหนึ่งจังเลยอ่ะ
เอ้ยเราขอเราขออยู่หนึ่งได้ปะ
ฮะ มามามาสร้างเลยสร้างเลยเตรียมพร้อม
ดูแป๊บนึงเครื่องเต็ม
ไม่เอยไม่ไม่ต้องสองรุมหนึ่งไอด้าเว้ยไอด้ามันโชว์เก๋าเว้ย
เออ
ฮะ
เด็กใหม่แล้วไงแกอ่ะแกพวกแกเข้าเกมยังจะได้บอกชื่อ
ยังยังยังแป๊บนึงเราเข้าเราล้างเครื่องก่อนไม่ไหว
เข้าแล้ว
โอเคงั้นบอกกี
เข้าผิดไอดี
ค่ะบอกบอกกีตาร์ก่อนนะแก กีตาร์ชื่อเรา
เอาสู่แล้วดีนะ
อย่าพึ่งแกแล้วเข้าผิดไอดี
โอ้โห ลบข้อมูลก่อนเอออย่า
วันนี้แต่งเป็นอะไรคะแต่งเป็น ทุกคน
แต่งเป็นนักเรียนหน้าใสค่ะ
ไอ้นะใส่ไม่มีผิว
เราแต่งเป็นกระเทยค่ะกระเทยกล้ามแน่น
บอกชื่อมาเร็ว
ๆโอเคตัวตัวตัวใหญ่หมดเลยนะโอเคป่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาอังกฤษตัวใหญ่หมดเลย
สู
เออพูดมาพูดมา
เคแปด
กีตาร์กีตาร์เราค่อยกีตาร์ค่อยเชิญเรานะ ใช่ใช่
แกฉัน
ไอด้าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกใหม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกใหม่นะ
เค แปด
เค แปด
เจ็ด เค
เค แปดเหรอ
เออ เค แปด เจ็ด เค
แป๊บแป๊บพิมพ์อยู่มันพิมพ์ช้า เจ็ดเค
ได้ปะ
ชื่ออะไรวะเนี่ย แล้วไงต่อ
สี่ สี่
แล้ว
โอ้ย
มาเข้าเกมได้แล้วข้อมูลหายเกลี้ยงเลย
สี่ สี่ E L R
สี่เอ้าแกบอก ยู ไอ ดี มาเอาเอาเลข ยูไอ
โอ้
ดี อ่ะ
น่าเจอ
ไอ ไอด้าเอาเลข
สอง
ยู ไอ ดี
สองสามสอง
แล้วอะไรต่อ
เก้าสองศูนย์
แล้ว
หกสี่หกเก้า
โอเค เจอแล้ว
แอดเลยแอดเลย
เคแปด เค แปด เจ็ด เค สี่ อะไรอยู่วะเนี่ย
โอเคเอา
อุ๊ย
ตั้งตั้งห้องไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากเล่นด้วยเลย <laughs> ทำไมเล่นกากจังเลย
ไม่ใช่เลยนะคือแต่ก่อน
ไม่ใช่เลยนะแต่ก่อน
คือ อันนี้ชื่อนี้ตั้งตั้งแต่สองพันยี่สิบสองค่ะก็เลยดูเบียวๆหน่อย
ไม่ได้เสียงสะท้อน
เอาแล้วแกออกทำไมอ่ะ
นะ
แกจะ
รู้เชิญหน่อย
แกจะสร้างห้องไม่ใช่เหรอ
โอ้สร้างห้องมันก็อยู่ด้วยกันได้
อ๋อ
หรือวะเนี่ยแก
เชิญหน่อย
อาการหนักแล้วเชิญแล้วเชิญแล้วเข้า
โอเค
เพิ่งเล่นมาแกแกก็เข้าใจหน่อยอ่ะ
มา
เดี๋ยวแอด
แป๊บเราสร้างห้องให้เดี๋ยวเราสร้างห้องให้
ฮะ
แอดแอดก่อน add ก่อน แก
ไอ้ด้าเข้าแคนไหม
เอ้ย
มันมีคนเชิญเรามาแล้ว
ต้าต้า ต้าต้าเข้าหัวขอหัวได้ไหมเดี๋ยวเขาสร้างเอง
ได้ดิ
ได้ได้แป๊บแป๊บ แกแกอยาก อยากสองหนึ่งกับไอ้ด้า
โอ้โห
กีตาร์แต่งเป็นชุดนักเรียนเบอร์
แกแกเราขออยู่เราจะขออยู่คนเดียวได้ไหมลองดู
เออ แป๊บเออได้ได้ได้เออยิงหัวไอ้ด้าด้วยนะ
อะไรวะกีตาร์เราอยู่ทีมเดียวกันนะเว้ย
โอ้
เออแป๊บนึงนะเรารับของก่อน
แบบอยู่
เออเรารับของก่อนอย่าเพิ่งเริ่มนะ
เออเร็วๆเอายัง
ยัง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 รับไม่เสร็จเลย
กีตาร์เป็นชุดนักเรียนจริงด้วยเราก็เป็นจะเทยกล้ามแน่น
แกโคโน่กับโอโรโอไลออนเอาโอไลออนดีกว่าโคโน่ เขามีเกลอันนี้ตัวอะไรอ่ะเอา
เอาเลยนะ
เอาไคลอนแล้วกันเอ้า
ๆอยากโดนลุมจังเลยอ่ะ
อ่ะโดนลุมจังเลยอ่ะ
อยากโดนลุงเหมือนกันน่ะ
เอาไป
ไปกดเลยเอ้ย
โอ้
เอ้ยแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งใส่
ฮะ เออ
skill ก่อนแป๊บนึง
เออเร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคเออเสร็จแล้วเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆเอาสู
กดเลย กดเลยกดเลยกดเลย
เดี๋ยว
โอ้ยมันไม่ยากหรอกหนูกับโบเชีย
เล่นง่ายมาก
อย่าอ่อนให้ละกัน
ไม่อ่อนให้ไอ้ด้านหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวซูอยู่ทีมเดียวกันจริงไหมเนี่ย
แกมันสามารถยิงเพื่อนตัวเองได้เว้ย
ยิงหัวกีตาร์ก่อนเหม็นบูดว่ะ
ทำไมมันซื้อปืนไม่ได้วะ
เออนะอันจริงด้วยเดี๋ยวซื้อปืนก่อนเอาอะไรลูกซองเนาะแบบเราคนเท่ๆต้องลูกซอง
ปิดเสียงเกมได้ไหม
เล่นอะไรไม่เป็นหรอกเล่นเอาฮาค่ะ
ปิดเสียงเกมแป๊บนึง
เออปิดหน่อย
ปิดเสียงเกมนานแล้วค่ะ
เดี๋ยวหาก่อนอยู่ตรงไหนวะ อันไหนปิดเสียงเกมอ๋อนี่ไงเจอแล้วปิดแป๊บ ปิดแล้วนะแก
โอ้ยเน็ตเน็ตเออ
ปิดแล้วนะแต่มันยังได้ยินเสียงอยู่เลยอะ
อ๋อต้องปิดให้สุดหรือเปล่าหรือยังไง
อย่ายิงเราแล้วกันนะเราขอปิดเสียงก่อนอย่าอย่ายิงเรานะเราจะปิดเสียง
แต่ สำหรับเราของเรา ใช่ดังกว่าเดิมอีก
ปิด
เอ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ปิดแล้วนะแก
เอ้ยเอ้ยใครวะใครวะใครวะเสื้อเหลืองๆใครอ่ะ
ไม่ได้ซื้อไอวอลมาด้วยนะประเด็นนะ
ไม่ได้ซื้อด้วยบวกบวก
คือลืมไง
เล่นกากเฉยๆ
เกาะแตก
เล่นเอาฮาเล่นเอาฮานะเรา
เออ
เฮ้ยไม่ได้
เอาหา
เล่นเอาฮาไม่ต้องซีเรียส แกเสียดาย
อ่ะ
นิกมันไม่ได้เล่นอ่ะนิกมันนิกไปตัดผม
มันไม่ มันไม่มีไอวอลอะ
ผมมันแค่นั้นไปตัดผมแล้ว
ผมเรายาว
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
สงสัยต้องตัดให้ถูกระเบียบไง
โทรศัพท์เราลื่นแต่แม้ถึงว่า เน็ตแม่งไม่ค่อยดี
เกมมันเครื่องใหญ่แล้วมันเล่นยากอะดิ
นี่ก็เครื่องใหญ่จ้า ไปอาบยูบอก
ไม่แท็บเล็ต แท็บเล็ตสำหรับเราคือมากเลย
อย่าไปอย่าไปแป๊บเดียว วันหยุดเนาะแกอาบทำไมน้ำก็ไม่เข้าใจ
โอเค
ใครยังไม่ได้ปิดเสียงเกม
ของไอ้ต้ามั้ง
อืม
ปิดเสียงซาวด์เฉยๆแต่ไม่ได้ปิดเสียงเกม
เออเออ
ว่าอยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อน
ไอ้ต้ากับพี่ทั้งเกมอ่ะ
ปิดแล้วนะ
เออพี่โทษ
เออเออ
อืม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 เฮ้ยนี่ไง
ไอ้ด้ายิงไปก็แพ้เหมือนเดิมปะ
ไม่รู้แต่กูจะยิงค่ะ
ยิงยิงเจ็บหนัก ยิงให้มันโดนหน่อยไอ้ด้า ยิงให้มันโดนหน่อย
กูจะใช้ระเบิดค่ะเหม็นบูดว่ะ
ไอ้ด้าทำไม
โอ้ อยู่ไหนอะ
เปิด
เออสงสารเออสงสารแล้วหน่อย สงสารแล้วหน่อย เออสงสารเราหน่อยให้มันชุบเราหน่อยชุบเราหน่อยไอ้ด้า
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อนโอ๊ย
ตายพอดี
สั้น
เฮ้ยมันขังเราอะ
เกมมันโง่เลยเนี่ย
เอ้าตายเฉย
แกเราสลับเราสลับทีมได้ไหม
เอ้ยเล่นเล่นเอาฮาไง
มันก็หาเกิน
อย่าซีเรียสอย่ามาอย่ามาซีลงซีเรียส
แหมอะไรมา
แล้ว
reaction เลยแถวนี้
อุ้ยเหม็นบูดเหม็นบูดอีกีตาร์จังวะเออกีตาร์วันนี้แกหอมจังเลยอ่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ถ้ามันยิงหัวเพื่อนเลื่อมเลือบแดง เลื่อมทีไม่ได้ก็ไม่เข้าใจ
เจ็บไหมทุกคน
เอ้ย
โอ้
รอเธอหลอยแล้วค่อยเผลอ
ไอ้ด้าชุบเราหน่อยเร็ว
กระโดดมาสิ
ๆมันตีมัน
ขอบคุณมากครับอันนี้ก็เล่นเอาฮานะเนี่ย
เออเออสิไปอาบอยู่ดอกอ้า
มันเป็นอะไร ไอ้ด้ามันเป็นอะไรมากปะเนี่ย
เอาทำมันนี้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแกเดี๋ยวฉันหยุดอัดแป๊บสร้างไป
ฮะ
ไปสอยดาบพี่เอยกัน
เวอร์
มีแต่เขาเนี่ยจะฆ่าแกไอ้ด้า
เออ
เป็นศพก็ต่อยได้ นี่นั่นไง เฮ้ยคนนั้นปะคนนั้นปะ คนนั้นปะคนนั้นปะ
ไอ้ถามคือเล่นเกมมากี่วันเนี่ยทำไมเรารู้สึกแบบเออ น้องพี่แรงแดงอ่ะ
ใครยิงหนูวะ
มามาเที่ยวอะไรของซิวอะ
เล่นต่างหาก
ไอ้ด้าแม่งมันฮาจนเราไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
รู้แล้วอ่านหนังสือให้ฟังก่อนไม่ให้ดู
หาภาวะชักของออกเลย
อ่านตรงนี้ก่อน
เหม็นบูดลงเอยว่ะ
อะไรแอ ไม่ใช่เออ
อ่ะ
ทำไมเก่งจังวะ
ไม่ใช่กออะไร กออะไร กอสระแออ่านว่าอะไร
อีก
แกแก
ใช่โบเป็นอยู่ในไอ้ด้าน
สระแอหมดนะอ่านดีๆจอแอ
ไม่อยากมาส่งพวงอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่ได้เรื่องเลยงับ
นอ นี่อะไร
น่าไปหาบัตรเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนนะชื่อโคตรรันทดอ่ะ
เมือง
ใช่ไหม
ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่ออ่ะ
คออะไร
มันแตกฟรี
เค คอ คอแคนี่อะไร
พร้อมไหม
นี่อะไรบออะไร
ลุย
แอ
อุ้ยหนีดูหนีดู
แม่แข อ๋อ
โดนโยนไงมันไม่โดนวะอีด้า
ไม่รู้มันโยนระเบิดมา
มึงไม่ดูอ่ะมึงเล่นยังไงวะอีด้า
เนี่ยมันก็พูดกันอย่างเงี้ย
นี่ทำไมเขียนมาเยอะจังหนูเขียนที่ไหนที่เรียนเขียนที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โห
มึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
ทำไม เอฟ ซี เอส ไฟยากลบบ่อยจัง
อ้าวล้มบ่อยแต่ก็โอ้ยรำคาญไอ้ด้าจังเลยทุกคน
ไป
อ่ะ เฮ้ยแกพูดออกสื่อแบบนี้ไม่ดีนะคะ
แกเราฆ่าตัวตายแล้วไม่อยากเล่นเลย แกเราอยากไปเป็นคนดูแล้วเราไม่อยากเล่นแล้ว
สมชื่อช่องสมชื่อหน้าปกมากอะไรนะอยากโชว์หล่อแต่พาโชว์กากเนาะเอามันมีกี่รอบเนี่ย
เจ็ดรอบ
โอเค ทำไมเราไม่ชนะสักรอบเลยวะพี่ก้า
ก็เกกากันให้ชนะไงอ่ะ
หมายว่ามีเปล่าเอาข้าวเหนียวกินตรงนี้ด้วย
คือผมไม่อยากเล่นแล้วทุกคน เอ้ยเราเปลี่ยนทีมกันไหม
แกแกจบจบจบตอนนี้เราไปตามเพื่อนกันดีกว่าไม่ไม่
เออไม่อยากเล่นกับคนแถวเนี้ยกากากา
วิพูดออกสื่อแบบเนี้ยโดนทัวร์ลงนะคะพี่
ทัวร์ลงเลยเอามาทั้งขบวนเอามา
อุ้ยพูดอย่างนี้ระวังไว้
แกลองไปถามคนดูดูนะว่าถ้าคนดูมาเล่นกับแกเขาจะรู้สึกยังไง
เฮ้ยแล้วแล้วมันไปยิงเรามาจากไหนวะถามหน่อยดิ
ก็มึงไม่มีตาดูไงไอ้ด้า
ทำไมเอ้ยต้องทำตัวเหม็นปูดด้วยไม่เข้าใจ สิไปแล้วสิไปแล้วอ้าวอย่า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  อู้
หมูปิ้งเรา
อู้เอาเอาเอา อุ้ยเอยโป
ขนาดนี้ไหม
เอยโป เอยโป
กีตาร์ปลามาเหอะเลือดเราไม่ลด ทุกคนอย่าเพิ่งหาว่าเราโปรนะเราแค่มี skill
เอยโปเอยโป ทำไมพวกแกเลือดม่วงวะ
ถึงกูคุยอะไรเนี่ย
คือนางงับ
เอ้า เออ
ไว้สูแค่นี้แหละสู
เอาแล้วทุกคนคืออยู่
ออกออกไปเถอะไอ้ด้า
บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บมั่ว เดี๋ยวไปถ่ายคลิป
จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปแล้วก่อนอ่ะทุกคนบ๊ายบายท่านผู้ชมเร็ว บ๊ายบาย